สวัสดีครับช่างยุทธ Thailand คลิปนี้ผมก็ จะมาแนะนำ แบตเตอรี่นะครับที่สั่งมาใช้เป็นประจำนะครับ ก็สั่งมาจากร้านใน Lazada นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม อาจจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แนะนำติชมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับผม ก็เผื่อมีสินค้าดีๆนะผมก็จะมาแนะนำให้นะครับก็สนใจสินค้านะครับ ก็ผมจะนำลิงก์มาแปะไว้ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวไปแกะดูกันครับ ก็หลังจากที่ ขนส่งมาส่งนะครับก็จะแกะดูนะครับ อันนี้ผมสั่งมาแค่ สองลูกนะครับผม ไม่ต้องสั่งมาเยอะนะครับ หมดแล้วสั่งเรื่อยๆนะครับ อ่า เป็นแบตเตอรี่นะครับ นี้ผมก็เคยแนะนำไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มีช่วงนะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับก็สามารถที่จะซื้อในราคาที่ ประหยัดนะครับ ก็รุ่นนี้แบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับ ใส่ได้หลายรุ่นนะครับจะเป็น พวกเวฟนะครับ ซี บี อาร์ Kick Scoopy Icon Night นะครับเวฟนะครับ Phantom นะครับ แล้วก็พวก Fino Mio Nuvo นะครับ เค เอส อาร์ นะครับ รถรุ่นเก่าอย่างดีมตัวนี้ก็ใส่ได้นะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ก็ใส่นะครับ นี่ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ก็ไฟแรงนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ ใครสนใจนะครับ ผมก็จะนำลิงก์มา กดดูลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ สั่งใช้เป็นประจำเลยนะครับตัวนี้ใช้ดีไฟแรงนะครับ ได้ทั้งที่เป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ ที่มีแบตเตอรี่ลักษณะแบบนี้นะครับสามารถที่จะใช้ได้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มาแนะนำนะครับ แบตเตอรี่นะครับผมสินค้านะครับ ก็ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์แนะนำติชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างยุทธ Thailand นะครับ ลาไปก่อนนะครับ